ทุกคนสามารถผ่าตัดส่องกล้องได้ไหม โดยส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยสามารถทำผ่าตัดส่องกล้องได้นะครับ ในบางคนที่ไม่สามารถทำได้จริงๆเนี่ยคือคนที่มีโรคประจำตัวเยอะจริงๆ ซึ่งพวกนี้ผ่าตัดเปิดไม่ได้อยู่แล้ว ยิ่งกว่าผ่าตัดส่องกล้องอีก โรคประจำตัวเยอะมากๆ แบบดมยาสลบไม่ได้เลย เพราะว่าดมแล้วเนี่ยจะมีความเสี่ยงอาจจะเสียชีวิตได้อะไรเงี้ย พวกนี้เราก็ไม่ทำอยู่แล้ว โดยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ไม่ได้มีความเสี่ยงมากขนาดนั้น โรคประจำตัวไม่ได้รุนแรงมากทำได้หมดทุกคน อายุมีผลไหมนะครับ โดยส่วนตัวที่เคยทำผ่าตัดมานะครับ มากที่สุดที่เคยผ่าคืออายุ 94 ก็ไม่ค่อยอยากทำผ่าตัดในคนที่อายุแถวๆ 90 เหมือนกัน ยกเว้นว่ามีความจำเป็นจริงๆ ซึ่งถ้าจำเป็นจริงๆนะครับ แล้วเราตรวจเช็คร่างกาย เอ็กซเรย์ คลื่นไฟฟ้าหัวใจ เอ็กโค ตรวจเลือดอะไรทั้งหลายแล้วเนี่ย แล้วปลอดภัยทั้งหมด อันนี้ทำได้อย่างปลอดภัย ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และหมอจะพยายามถ่ายทอดความรู้ อัดคลิปความรู้ทั้งหลายเนี่ยมาลงให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับผม